สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับ นอนเลยลูกสุดท้ายก็กินอิ่มนอนรับกับยาเรียบร้อย วันนี้ตำตาจะมาอ้อนลุงเดีย เพราะว่าแม่นางก็ป้อนยาให้เอง ตำตาก็ตัวช่วย ไม่ช่วยวันนี้ ไม่ช่วยไม่ต้องมองไม่ช่วย เมื่อวาน เก่งนัก เมื่อวานทำพอได้ ทำเก่งเมื่อวานทำพอได้ภาษาใต้ว่า วันนี้โดนเสีย ใช่ไหมมู ไม่ต้องมองใช่ไหม เลือบมองเลือบมอง อย่าร้องให้ช่วยบอกแล้ว วันนี้พี่อุงอิงมาแล้วพี่อุงอิงน้องมาแล้วนะวันนี้ แต่ไม่รู้ถึงตอนไหนครับ ช่างบิวก็ใส่แล้วครับมาแล้ว โอเคอยู่ครับช่างบิวทำ ฝีมือนะ แต่ว่าลุงเดียก็ไม่เคยเห็นในการทำโครงสร้างอะไรพวกนี้นะ
โอ้บ้านงาม
บักแตงบักแตง
แตงกวาบ้านเรานั่นล่ะ บ่เอาน้ำส้มควันไม้ฉีดบ่ได้ฉีดยา
น้องก็มาค่ายแตงน้อง ก็มาค่ายแตงครับ แตงปลูกเองนะครับไม่ฉีดยา พอดีก็มาค่ายแตงครับ ป้านางบนเนี่ยจะตำแตงให้กินอยู่ เมื่อวานมีคอมเมนต์มาว่าลุงเดียป้านางถ้าตำแตงป้านางน่ารักนะวะ ลุงเดียฟังแล้วมันสยิวนิดๆลุงเดียก็เลยบอกว่า คอมเมนต์ น่ารักนิดครับ
ตำแตงหรือตำพริก
ฮะตำพริกถ้าตำน่ารัก เปล่าหรอกครับยอกน้องก็ไม่ได้ ไปถึงแบบนั้นแล้วครับ ลุงเดียขึ้นไปดูแค่ดูนะครับว่าอ๋อนี่ก็คือโครงสร้างในการขึ้นโครงในการบิวอิน คืออันนี้คือมันเป็นหยกไม้นะครับ พอหยกไม้เราก็เคยเห็นตาม โรงแรมตามรีสอร์ทหรือตามพวกคอนโดพวกอะไรแบบนี้อ๋อนี่คือบิวอิน ก็มันอีกแบบนะครับ พอสมัยก่อนย้อนไป20 ปีที่แล้วมันไม่มีนะครับที่ลุงเดียเคยทำมันก็จะเป็นพวก ซิ่งพวกอะไรประมาณนี้ก่ออิฐขึ้นมาได้ประมาณนี้ครับ ซิงค์เคาน์เตอร์ การ built-in นี้มันยังไม่เข้ามาแพร่หลายที่ ครับเราส่วนมากเฟอร์นิเจอร์ได้พวกนี้ก็คือสมัยก่อนเขาก็จะเป็นซื้อข้าวไส้บานนะประมาณนั้น อ๋อก็เลยได้เข้าใจครับ หรือว่าลุงเดียแก่ไปแล้วเด็ก คนยุคหลังไปแล้ว เลยเพิ่งมารู้ว่า built-in แต่จริงๆแล้วนะครับ built-in นี่ก็คือฝรั่งมันมาตั้งนานแล้วนะครับฝรั่ง เขาไม่ได้สร้างบ้านแบบหลังใหญ่ๆนะ เขาก็เลย มีความคิดว่าทำยังไง ให้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขาเป็นระเบียบแล้วก็มีพื้นที่จ่ายสอยในบ้านได้กว้างขึ้น ประมาณนั้นนะลุงเดียวว่านะก็เลยเกิดการแบบ built-in เกิดการแบบเนี้ยพวกนี้ขึ้นมา ทำให้พื้นที่ภายในบ้านมันกว้างขึ้น เราก็เลยเอามาดัดแปลง อ๋อประมาณนั้นนะถ้าลุงเดียก็เข้าใจไม่ผิดนะ เลยแต่มาเรียกว่า built-in คิดว่านะนี่ในความเข้าใจของเมื่อลุงเดียนะ เพราะสมัยก่อนเราก็คือสร้างบ้านก็จะแบบประเภทที่ว่าโครงสร้างบ้านได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปดูเฟอร์นิเจอร์ ตู้ เตียงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็คือคนเข้าห้อง อันนี้อีกแบบนึงแล้วครับลุงเดียเรียนก่อสร้างครับแต่ว่าและได้ใช้งานไม่ถึง2 ปีครับ แล้วก็ไม่ยุ่งเลยครับ กับก่อสร้าง เลยไม่รู้เรื่องครับ บ่าวโตนเปิดตีน้ำแล้วนะครับ เห็นไหมครับปั๊มไปเมื่อวันซืนนะ เมื่อวานวันหนึ่งเนี้ยวันนี้เห็นไหมครับ มันจะตกลงครอบแล้วครับ เพราะว่าฝั่งข้างนอกคือมันแรง ไม่มีน้ำแล้วนะดินมันแห้งหรือไม่แห้ง มันก็เลยดูดซับน้ำจากในบ่อลงไป ลงนี้อีกวันนะเมื่อรื่นแล้วครับ ซึ่งจะปั๊มไม่อีกทีนะ แต่ถ้าว่ากนา สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามามาร์กเรียบสีมามาร์กก็คงยังไม่ได้ปั๊มครับ แต่ถ้าแห้งหมาก็ต้องปั๊ม เพราะถ้าว่าคนมาหลายคนก็รถไล่ไล่กันครับ มันก็เลยอาจจะเดินต่อลำบากนิดนะแต่ดูก่อนครับถ้าแห้งหมาก็ต้องปั๊ม ไม่ต้องตกใจครับช่างมือฝีมือคุณภาพไม่ติดงานแน่นอน 1,000,000%ครับ คนบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยสนิทกับพ่อเอกด้วย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ เฮียช้างนะครับที่สะเกตสร้างบ้านนะครับอันนี้คือพ่อเอก ต้องการนอกนะครับมันจะเป็นอีกทีมอีกชุดนึงนะครับ แต่คอมเมนต์ที่ว่าว่าเฮียช้าง จะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนนอกของเฮียเขานะครับที่สะเกตสร้างบ้านนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับแกครับในส่วนนี้อยู่ที่เจ้าของบ้านครับ เขาต้องการตกแต่งต่อเติมนอกนะครับคนละชุดกันนะครับ FC ไล่ฐานเข้าใจผิดนะ ก็ไม่ว่ากันครับคือเป็นห่วงครับ แต่กับลุงเดียอยากบอกว่ามันคนละชุดกันกับเฮียนะครับที่ตะเกตสร้างบ้าน อากาศร้อนแต่เช้าอีกแล้วครับ วันนี้ได้เจอผีอุงอิงก็แล้ว แต่ไม่รู้ออกเดินทางตอนไหนครับหรือว่าเมื่อคืนอาจจะพักผ่อน แล้ววันกลางวันนี้ก็เดินทางก็ไม่แน่ครับ ยังไม่ได้ยืนยันมายังเป็นทางการดีครับว่าถึงตอนไหนเวลาป่าใดครับแต่วันนี้ได้เจอผีเขาแน่ได้เจอปอเอกแม่น้อยแน่ไอ้หมูอ้วน หลังจากง่ายกาย ร้อนครับกินน้ำ วันนี้ได้เจอปอเอกแม่น้อยปอแม่แต่ก็แล้ว เจอผีเศร้าน่ารักของเขาอีกแล้ววันนี้หมู่คอยมาหลายวันแล้วตั้งแต่หมู่กาย เนี่ยกับปอเอกแม่น้อยไปรักษา หาทางรักษาส่วนลุงเดียปานาง ก็คือเป็นผู้ดูแลที่น่ารัก ไม่ให้กาสายตาส่วนปานางรักสุดๆครับ ไม่ให้กาสายตาเลย น่ารักจริงๆ ไอ้หมู่มันรักปานางหมากับว่าเขาสนิทกันเขาตีกัน ลุงเดีย บ่าวตูนแล้วก็ลุงเดียรองมา พอเราเป็นผู้ชายเนาะเราทำงานนู่นนั่นนี่เราก็ไม่ได้เอาใจใส่มันมา ส่วนพ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิงก็คือผู้อุปการะตัวจริง วันนี้ได้เจอแล้ว ทิ้งน้องไปหลายวัน นี่แต่ว่า ไอ้หมูเป็นอะไรหรือแบบไหนในป้านางคนหนึ่งใจสลายแน่ อุ๋งอิ๋งด้วย เอ้ยแต่ว่าดีครับเห็นไหมครับ รักษาเขาจนหาย แต่ก็ยังไม่ 100% นะครับยังต้องไปหาหมออยู่เรื่อยๆตามที่หมอนัด เพราะไอ้เชื้อในกระแสเลือดมันหมดครับ นั่นแหละถึงจะปกติ แต่นี่ก็คือโดยรวม 90% นะครับ 90 ขึ้นแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ แล้วก็ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งป้ามุกคนน่ากินม่าน ตองปูนใบน้อย แล้วก็ บุญแอลแล้วแต่ซีเอสครับ นายห้างใหญ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะ เป็นการขนมเล็กๆน้อยๆของเด็กๆช่องตัวนี้นะครับ FC ที่น่ารัก บายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม